หิมะตกค่ะ เย้ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะบีจะไปเที่ยวหาพี่คนไทยนะคะ แกก็จะอยู่ไกลอยู่นะคะ อยู่ไกลมากเลย แล้วก็วันนี้นะคะบีก็ได้เอ่อทำขนมจีนน้ำยานะคะ ไปฝากแกด้วยนะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันกับบีนะคะ <laughs> ดู เออ หิมะตกจ้าตอนนี้นะคะ <laughs> หิมะตก ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆนะคะนี่ <laughs> อากาศตอนนี้นะคะเกือบจะแปดโมงแล้วนะ ใกล้จะแปดโมงดูนะคะ ว้าว ขาวไปหมดเลย ดูน้องหมานะคะวิ่ง <laughs> โทนี่วิ่งสนุกมาก สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะในช่องสะใภ้ออสเตรียผัวแก่เมียสาวค่ะ วันนี้นะคะบีจะไปหาพี่คนไทยค่ะ ตอนนี้บีก็กำลังเตรียมของไปฝากพี่โออยู่นะคะ มีขนมจีนน้ำยาตีนไก่ แล้วก็มีปลาร้านะคะ ส่วนอากาศวันนี้นะคะ หิมะตกเนาะ หนาวมากๆเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็คือชานะคะ เอาเอาไปด้วยระหว่างการเดินทาง อากาศมันหนาว เสร็จแล้วค่ะ อ่า บีเกือบลืมเลย บีเอาปลาร้าไปฝากพี่โอด้วยนะคะสองขวด โอเค เสร็จแล้วจ้า บ๊ายบาย บล็อกมัดไปแล้วจ้า อาวิดเซนนะหิมะตก เอ้ย โอ้โห เพื่อนๆดู ว้าว ตกนะคะนี่คืนเดียวเองดู ขาวไปหมดเลย นี่ละค่ะ ดูพี่ๆเพื่อนๆ ทำความสะอาดรถก่อน <laughs> กวาดหิมะก่อนนะคะ โทนี่นิกสมูสิกมาร์เคนเยอะ นี่นะคะ ตกเยอะมากเลยหิมะ ดูนะเพื่อนๆ ดูสีขาวไปหมดเลย เสร็จแล้วค่ะ ไปกัน กำลังเดินทางค่ะ ลูกชายอยู่ข้างหลังนะคะ <laughs> ผู้ชายขับรถ สวัสดีครับหน่อยเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมเสียเชิญ เชิญจ้ะอุ้ย สวยมากๆเลย
Ja, da gibt es sicher viel.
ได้ถึงแล้วค่ะ อีกห้านาที ดูสิ หิมะเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนขับรถนะคะ ดู ตรงถนนนะ ยังไม่มีรอยรถเลยนะ
Was für ein Hagel. Ist eh alles zum Finden. Aber dann jetzt waren wir ein bisschen irritiert mit dem Weißen Haus, gell?
อย่า อันเราก็หาบ้านสีขาว สีส้มจ้าโอ้ ก็ไหวไง นายออลังเจอ Ist nicht weit.
Ja.
Aber alles okay.
Ja,
ขับรถมาไวอยู่เหรอเนี่ย
ดีใจ อุ้ยได้เจอคนไทยด้วยกัน ดีใจชักๆมันน่ารัก น่ารักนี่นะน่ารัก ร้อยสิบนะ ตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ อันนี้พี่คนไทยนะมีมาหาพี่คนไทย
สวัสดีค่ะ สวย
เจโอ
ja, ja.
เจโอค่ะ นี่อันนี้ผักชีเดียวมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่ได้เอามาเยอะนะ เพราะว่ามันมัน
แบ่ง
แบ่งมาเพราะมันมีไม่เยอะแล้วไง ก็ตอนนั้นที่ไปอ่ะมัน
คิว
มันยังไม่ได้มาหาเจ๊ไงก็เลยอันนี้ อันนี้ปลาร้า
โอ้
ปีใหม่
โอเค เท่าไหร่
อันนี้นะคะก็คือว่าบีไม่เอาตังค์เนาะเพราะว่า
แก
ไม่อันก็เราก็มีของกันด้วยไม่ใช่เหรอ กระเป๋าหมวก
เอาก็เธอสั่งงานฉันฉันก็ต้องเอามาสิ
ลืม ก็ใช่ ก็ใช่ไง ก็ก็ไอ้นี่มา
ว้าว
เออไม่ต้องไปโชว์นี่เขาไม่เป็นสปอนเซอร์ให้เราเป็นนะต้องเข้าต้องเข้าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
ยังไงลูกยังไงคะ
แต่วันหลังจะได้มาไม่คุยกับแฟนว่าไงรู้ป่ะผ่านมาแล้วเจอป่าแล้วทีนี้เพื่อนแฟนก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยมันมีก็เลยถามว่าอีตรงที่เราไปหาเห็ดกับบ้านจ้าโอ้มันไกลกันไหม
เออ อืมก็คิดดูแม่ฉันเข้าป่าได้ยังไงฝั่งนู้นก็ป่าฝั่งนี้ก็ป่า
แล้วทีนี้แกก็เลยบอกว่า อืมแล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่าแฟนก็เลยบอกว่า มันใกล้กันดีเนาะเราก็เลย
หน้าต่างมองทุกวัน
อันนี้เจ๊ใส่หม้อเลย ยังอุ่นอยู่
ค่ะ แกะ
เต็มใจทำให้มาเมื่อคืนนี้พากันเตรียมตัวสองคนผัวเมีย
เออบอกว่าไม่ต้องทำหรอกแต่สั่งจังมึงให้ไม่ให้กูทำแต่สั่งจัง
โอ้ยทำ ไม่ให้กูทำแหมกูอยากกินเพราะกูถามว่าพอเราถามว่าพี่โอพี่โอพี่โอยังอยากกินไหมโอก็อยากสิ
เออ เออ
แต่มึงไม่ แต่มึงไม่แต่มึงอ่ะไม่ต้องทำมานะ
ไม่มีมารยาทเลยใช่ไหม
ได้ยินไหมคะท่านผู้ชม บอกว่า โทนี่เขาชอบนวด
อยากเกาโอ้ฟัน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 มันเขี้ยวมันเขี้ยว
ชอบชอบน่ารัก โอเค
Ja, Samuel habe ich mir ein Haus gemietet gehabt, ziemlich lang, gell?
โอ้ย
Wer nicht? Hallo.
ละ
Ja, Gott. Glas. Ja, heute ist Wochenende. <laughs> Dankeschön. Danke. Und wir geben die Hühnerfüße.
อย่า
<laughs>
เชิญเจ๊เก๋เบน
อันนี้ ไม่มีของอะไร
Gut,
ฝาก
jeder Leben.
Ja, ja.
ไม่ต้องฝากหรอกมาด้วยใจคนอ่ะ
Ja,
นี่นี่ของ เธอ
in, in Mähren schicken sie nicht alles nach China.
โอ้ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมเอ่ย
In Mähren schicken sie nicht alles nach China.
อันนี้
Die werden normal nach China importiert.
อุ้ยดูสิโอ้โหเอามา
Ne?
Also,
เอามาให้แบบว่ารอรับ
ไม่พัง
Hühnerhaxen, Sauhaxen, Sauschellen und Sauschalen.
เลยอ่ะ ฮาซี
Ja.
ฉันหิ้วขึ้นเครื่องมาพร้อมกับไอ้นั่น
Oi,
แล้วถุงไว้ใส่
passt ein bisschen was zu Fuß. Brauchen wir wieder rosane Schuhe.
ดูสิ
Ne? <laughs>
สวยอ่ะ
อ่ะแล้วที่หนูสั่งพี่โอโอเค
Schön, sehr schön.
นี่ that is counter paint
Kommt mir, super, Dankeschön.
ja das ist
ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ฉันถักไว้ ไซส์มาตรฐานอ่ะ
ไม่หนูหนูจะเอามาใส่ไอ้ของหนูไงแท็บเล็ตอะไรพวกนี้แหละเออ
อืม
โอเค
Ja, und bei euch sind nicht viele Pilze.
ชัด
Da können wir ja mal Schwammerl suchen gehen bei euch, ne?
ชัด สิ
Ja, ein super Wald.
Ja, ja. Ja, ja, ich hab
ชัดสิ
Ja?
gefallen.
จาโอ selber machen
Ja, sehr schön, sehr schön, sehr schön.
das ist für mich
Für den Garten, ne? Naja, das ist ja für den Strand.
Egal. ใหญ่
Ich kann nicht mehr ausstehen, gell, weil ich weiß, was will, ne?
Nein.
Dann wird dann ein Gummi ja da manchmal das. <laughs> Aber ich verstehe schon, ne?
Ja, ja.
เอ้านั่ง
เอ้ย ich liebe dich
Ja, ja.
ผมขึ้นเยอะแล้วนะ
อืมผมขึ้นเยอะแล้วอืมสบายดีนะมาอยู่ที่นี่แต่ไม่มีเพื่อนเนาะอยู่คนเดียว
Hm. Ja.
ชอบชอบกักตัวหกเดือนเต็มเหนียว <laughs> เหมือนกักตัว แถบเนี้ยเออแล้วฉันก็เป็นผู้บุกเบิกที่ว่ากินได้กินไม่ได้เออ
ตรงนี้เหรอ อ๋อ มาหาตรงนี้ใช่ไหม
พอหน้าร้อนปุ๊บฉันก็ขี่อีสกูตเตอร์มานี่
อาซู
แล้วก็มาเก็บได้พวกฝรั่งมาก็จะชี้
อ่า
เขาเก็บเขาเก็บหญ้าไปกินอีกแล้ว
อาซ
<laughs> แล้วก็มาเล่าให้ผัวฟังว่าฉันเก็บหญ้าแต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นกุ้ยช่าย
ู เออ โอเค อืมเขาไม่รู้จักเขาไม่เคยกิน
เออก็เลยเอามาให้ดมทีนี้บอกเอ้า
กระเทียม
เออทำไมเธอถึง
รู้
เออทำไมเธอถึงรู้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้เอ้าฉันก็ศึกษาเหมือนกันเนาะ
เป็นไงคะ ไม่ธรรมดานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทานอาหารเที่ยงกันนะสำหรับบีนะคะบีก็ดีใจมากๆเลยนะ ที่บีได้มาเจอพี่โอในวันนี้นะคะ เพราะว่าสองปีแล้วเนาะที่บีก็ไม่ได้เมาส์มอยแบบนี้ และมันทำให้บีนะคะเหมือนกับได้เติมแบตเตอรี่เนาะแล้วก็ทำให้น้ำลายในปากนางบีนะคะ ไม่บูดแล้วค่ะ
มาดูสวนผักของคนไทยในต่างแดนนะคะ
ดูเพื่อนๆดูนะคะ พี่โอนะมือเย็นมากเลยดูซิปลูกผัก
เย็นเลยนะแม่งออกแต่ใบคนไม่มีลูกปลูกอะไรก็ไม่ออกดอก
ว่าตอนนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วเออเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอกาแฟร้อนสักแก้วหนึ่งเพราะว่าแฟนบีต้องขับรถเดี๋ยวให้แฟน
อ่ะสไตล์ไทยเห็นไหม
Ich war noch nie in Urlaub, ne?
แต่ถ้าคนอื่นทำแบบว่า
<laughs>
ที่รักเธออันนี้
Ja, sicher.
เดี๋ยวแบบซี่
Das sind so ganz, ne?
ไม่เติมหรอกเนาะ สวยแล้วซิขอบคุณมากเลยค่ะ
Nein, das habe ich nie gemacht und, und Ding und auch Safari
จะดูพี่โอก็ให้หมวกบีใหม่เดี๋ยวลอง ดูนะว่าบีจะใส่แล้ว
Sag ich, na gut, dann fang, brauchst du
เอาไว้ใส่
มันจะเป็นยังไง
selbst auch nicht mehr anfangen, weil wenn du die
Ja,
ทำสวน
ใส่
Geschichte nicht in der aktiven Zeit anfängst,
ทำสวน
ja, dann,
in, der, in, in Ruhestand
ต้อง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 แบบนี้
dann wird's nichts
fängst du das nicht mehr
นะคะ
mehr, ne?
an.
พี่โอ
Dann ist da alles
Nein,
ขอบคุณมากนะ
zu viel, was
ist
คะพี่โอ
machen geht da, was tut
mühselig, ist
ของขวัญปีใหม่
eh, ja. Ja,
mühselig, ne?
ไม่มีอะไร
ja,
โอ
ให้
Keine
้ยไม่
Wahnsinn.
Ahnung von
หนูก็ ไม่มี
Ja,
nichts, ne?
อะไรมาให้ หนูก็ไม่
ja, ja,
Von nichts eine Ahnung, ne?
อุ้ย
ja.
พอดีปะ
พอดีเลย
Ja,
ชัดซี่
หลวมปะ
finish.
Super.
<laughs>
อ่าอินการ์เต
Hat's gestern auf die Nacht angefangen mit dem Hut.
Na, im Garten, nein, das ist für jetzt, für den Winter gut.
อาโซ
Wenn es kalt ist, na sicher, Schatzi.
เชิญ
Na sicher.
ว้าว
Gestern, gestern hat's angefangen, yesterday you beginning. Ne?
Yeah, last
ขอบคุณค่ะ
Gestern hast du angefangen.
night.
Danke schön
Schatzi, ein Tag Arbeit ist das.
อืมซีเลย
สุขภาพแข็งแรงนะ
Ja, ja.
Nein, aber auf die Nacht erst.
Geschenk für mich
Nicht.
อืม อืม
Ah, du hast gar nichts mitgebracht.
Ja.
ฮะ
Na, du hast uns jetzt ein Essen
Du hast
Tintenfisch
eingeladen, bitte.
Hühnerfüße hast du <laughs> mitgebracht.
Tintenfisch und
<laughs>
Ah, für Tintenfisch, ja.
Hühnerfüße zwei
Na, da
Ja,
ขอบคุณ ค่
wird der Lea,
wer
ะ
da,
zum Essen eingeladen, ne?
da, da wird
อาย
Das ist
der, da wird der
เหรอ
ja auch
Lea auch noch was
อาเซ
was, ne?
haben. Kennst du die Tintenfischsauce?
อร์
Was kenne ich?
Die Tintenfischsauce, die gute.
อืม พวกหนูมาเลี้ยงอาหาร
Na?
Das ist so extrem stinkt.
พี่ แล้วก็เลยว่าโอเคเมียฉันน่ารัก
Ja, irgendein Stinkefisch, sagt sie mal, was ja.
หมวก ตอบแทนโอ้
Ja,
ย ฉลาด จังเลย
ja, du hast zwei Flaschen mitgekriegt jetzt.
อ่ะหนูใส่เลยนะ หนู ใส่เลยบีใส่
Das ist mir wurscht, weil ich hab keinen Geruchssinn.
เลยนะคะ น่ารักมากเลยแล้วก็พอดีกับหัวบีเลย
Also,
Aber hab mit
ดูสิ
เพราะเดี๋ยว ผมยาวแล้วก็จะ
Corona nichts zu tun, das ist eigentlich
ich
vor Corona schon
ใส่ไว้เวลาทำ
hab auch,
weg gewesen.
สงทำสวน
ich hab auch wenig,
นี่นะคะนี่อุ่น
immer schon, weißt du, mit dem Rauchen und so.
ซูมาร์เก็ตอืม
มากๆเลย
Aber wenn
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นิ่ม
sie, und ich
ค่ะ
อยู่ไหมอ่ะ
steige auf der Straße aus, wenn ich
นิ่ม แล้วก็ใส่
ไม่
heimkomme,
สบายด้วย
คัน
und sie tun immer selber machen das Essen.
เดี๋ยวบีจะใส่กลับบ้านเลย
Ne?
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้หัวเยินขึ้นมาอย่าไป
Du siehst das ja.
โทษ
Ja, jetzt haben wir
Ja,
มันนะ
wieder ein gutes
ไม่เดี๋ยว
die,
Aroma daheim, gell?
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คัน
die,
ไหม
die Vermieterin, ne?
พรุ่งนี้คันนะคะพรุ่งนี้คันเนอะถ้าแบบป่วยอะไรก็
Weißt,
ประมาณเออบีก็ซีดเหมือนกันว่า
hast du so eine Marihuana oder was da unten angebaut?
สวยแบบป่วยๆเหมือนกันนะ
Ja, wie kommst du denn auf das?
แม่งระยะ ไหนกันแล้วเนี่ยไม่เข้า
Ja, das ist,
ปากกันเถอะ
ja, nein, das ist Fischsauce, gell?
Tut gern.
ชัดเจนชอ
เล็กแขน
ซีเซลบ้ามาร์คเคนชอ
Und sie tut gern häkeln.
เอสโพโลชอ ว้า ว
Oh, der ist aber schön, ja.
เซียชุน อืม
Sowas macht. Die Goldknöpfe habe ich wieder
สวย สวยสวย
Ja,
bestellt vom
ja.
ดีใจ
Internet. <laughs>
Ja, das ist sehr schön.
แขน แฮปทีทีนะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะพี่โอนะพี่โอเขาเอ่อทำหมวกไหมพรมนะคะแล้วก็ทำเสื้อแบบนี้นะคะแล้วก็มีพวงมาลัยด้วยนะ
อุ้ยเสื้อ
เผื่อใครอยากได้นะคะสั่ง
อ่า พวงมาลัย
ติดต่อมาทางบีก็ได้ผ่านบีก็ได้แล้วเดี๋ยวบีจะให้ไลน์ไลน์พี่โอนะเนี่ยเขาทำสวยมากเลยกระเป๋าที่บีสั่งด้วยนะคะเดี๋ยวบีจะเอาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูเนาะ
นี่ ฝากขายของหน่อยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเนี่ยซีเซลประมาณ
อ่าฮะ
Das ist auch, ist irgendeine Auftragsarbeit, die schickt, glaube ich, nach
นี่นะคะ
ฝาก น้องบีด้วยนะค
Schottland oder so.
Also,
Bei ihrer,
ะ
นี่นะคะ
bei ihrer Tante, bei der,
เอ่อสั่งได้นะคะพี่โอทำเองนะ
bei ihrer Mutter, die Schwester ist in Schottland verheiratet und die hat das
พี่โอทำเองนะคะเป็นงาน ฝีมือเนาะ
งานสั่ง
นี่เลย
bestellt und das muss jetzt
สั่ง ทำ
งาน สั่งทำนะคะอันนี้เขาสั่งทำนะ
nächste Woche zu der Post führen. <laughs>
อันนี้ส่งสกอตแลนด์ค่ะ
ส่งสกอตแลนด์
Ja, sie verkauft was auch, ja, über das Internet.
ja, ja, ja.
สั่งได้นะจ๊ะสั่งได้นะสั่งได้นะคะ
อืม
โอเค อยากได้แบบไหนสั่งได้เลยค่ะนางทำได้หมดนางเก่ง
เก่งค่ะ
ดูสิคะหมวกนี่ทำแป๊บเดียววันนี้ใช่ไหม
ทำเมื่อคืน
เอ่อ ทำเมื่อคืนนะคะหมวกอาเน้นทัก
Ja,
วานซิมเนาะ
เอากินไม่ได้ลูก
gestern angefangen.
ตามสบายมากเลยไปได้ทางนั้นน่ะ บอกมา
<laughs> Bockmaß.
Bockmaß. <laughs>
Geht ja ganz gut mit Bockmaß.
อื
Bockmaß.
ม
โอ้หมาโอ้หมา
Ja, ja, ja,
ดูเอาดูเอาดูเอา Ist
Ja.
Familie.
Wird schwach.
Ja. ป้าจัสติ
Ja.
โอ้
Schon gut, dass wir einen Kombi genommen haben.
Ja, ich kann auch, wenn ich umbringe, ich
Was war
โอเค
bringe auch viel rein.
Bist du mit? Bist du mit? Ja.
ไปแล้วพี่โอ
Ja, ja,
โอ้
กลัวไม่ได้ไป
กลัวหนูลืม
อืม
Ciao. Baba, Pfiat.
บ๊ายบาย take care
Servus, Pfiat, ja.
Hat mich gefreut.
Schaut wieder mal
พี่โอเสีย
Na
vorbei, das mal
วู
sicher.
zahlt er nie.
Also passt, passt, passt.
Auf Wiedersehen ยอ
Tschüss.
Das ist สนิทแล้วนะ ไปแล้ว
เจอกัน
ไปเลย ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเจอกันนะพี่
อ๋อ จริงอ่ะ มึงอะโกหกกู
Jetzt finden wir auch schon das Weiße Haus nächstes Mal.
กูบอกไกล
Genau.
กูไกลกูไม่มาหรอกนะ
ไม่มันไกลจริง
Richtung Lindberg, das nächste Haus rechts.
ๆ แต่ว่า
มา
ก็จะมา ถูกใจถูกคอโอเค ไปแล้วเจ๊
Oder noch
บ๊ายบาย
der zweite Haus Ja, ja, das ist auch schon fast so.
บ๊ายบายพรุ่งนี้ไปไป
Viert euch, Baba.
Okay, wünsche euch was.
บาย
Gute
Ja,
บาย
Nachhausereise, gell?
danke.
ยอยอยอบายบาย
Tschüss, pfiat euch.